ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง มากินเมี่ยงขนมจีนนำกันจ้า ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ เทลงนะคะทุกคน เทลงเบิดนี่แหละ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าใส่ถั่วนะคะ
ปิดประตูมันเสียงดัง
อืม ปิดเลยลูก
เดี๋ยว
เปิดไฟให้แม่หน่อยจ้ะ คือสีอยากมืดๆ มีผัก เอ่อ มะระขี้นกนะคะทุกคน นะ อันนี้ก็มีแคบหมูนะคะ หมูทอด ทอดหมูกรอบนะคะ ทอดหมูกรอบ เปิดไฟแล้วบ่ลูก ไปเปิดไฟข้างนอกหน่อย ยุง ยุงพี่น้องยุงแฮะ ยุงหลาย
สว่างขึ้นเยอะเลย
อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไปกินข้างในหรือว่าไปกินใส่กระไปลูกไป ไปกินข้างนอกนั่นแหละมันโล่งเออนั่งกินอยู่นะ ตรงนั้นแหละลมมันพัดดี เออ น้อยๆพี่น้องนะคะ เออ ลืมเอาทิชชู่กระดาษทิชชู่พี่น้อง มาเด้อกิน อ่า ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ก็มีแคบหมูนำนะคะ ทุกคนทอดแคบหมู อันนี้ก็มะระนะคะ ผักเราก็สิมี เอ่อ ถั่วพูเนาะพี่น้องเนาะนะคะ งูเงี้ยวลูกนึงนะคะ ทุกคน งูเงี้ยวอ่อนๆนะคะ ขนมจีนเมี่ยงผักยามมื้อแลงนะคะ อาหารแลงอืมเมนูนี้เน้นผักพี่น้อง <laughs> เมนูเน้นผัก แซ่บคือเก่า เมี่ยงขนมจีนกับผักนะคะ ทุกคน เอาทิชชู่พี่น้อง ชู่กับน้ำ มา